วัดแสงสรรค์จังหวัดปทุมธานี ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญสักการะขอพร พระครูธัญเข็มคุณ หลวงพ่อทองพูนภูริปัญโย ณ ที่วัดแสงสรรค์ ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ประวัติความเป็นมา วัดแสงสรรค์เดิมชื่อวัดแสงสวรรค์สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ โดยพระยาศรีสรราช พร้อมด้วยท่านผู้หญิงแสงสรราช เป็นผู้ถวายที่ดิน และดำเนินการสร้างวัด เพราะเห็นว่าประชาชนในท้องที่นี้ไม่มีวัดที่จะบำเพ็ญกุศล โดยได้ตั้งชื่อวัดเป็นเกียรติแก่ผู้สร้าง ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาครั้งหลังเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในสมัยพระอธิการปลั่งอุตโมเป็นเจ้าอาวาสได้สร้างกุฏิศาลาการประเรียนและอุโบสถ รวมถึงจัดตั้งโรงเรียนประชาบาลขึ้นที่วัด ต่อมาพระครูทองพูนภูริปัญโยได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ได้ทำการสร้างหอสวดมนต์ศาลาการประเรียนขึ้นใหม่ กุฏิสงฆ์แบบทรงไทย สร้างอุโบสถขึ้นใหม่ เนื่องจากหลังเก่าชำรุดทรุดโทรมมาก ต่อมาพระครูอนุกูล ทันกิจจนทสาโรได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ทำการสร้างอาคารอเนกประสงค์ ลานกีฬา ลานจอดรถอเนกประสงค์ ก่อสร้างกำแพงรอบวัดด้านใต้ และด้านเหนือศาลาบำเพ็ญกุศล และเขื่อนหน้าวัด สถานที่สำคัญภายในวัด อุโบสถ อุโบสถของวัดแสงสรรค์มีความสวยงาม และมีพระพุทธรูปประธานขนาดใหญ่ เจดีย์ เจดีย์ของวัดเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ วิหาร วิหารใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ หอระฆัง หอระฆังเป็นสถานที่ที่ใช้ตีระฆังเพื่อบอกเวลาและใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ศาลาการประเรียน ศาลาการประเรียนใช้สำหรับเป็นสถานที่สวดมนต์และฟังธรรม กิจกรรมทางศาสนา การทำบุญ มีการจัดงานทำบุญต่างๆตลอดทั้งปี เช่น งานวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา และวันอาสาฬหบูชา การปฏิบัติธรรม มีการจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมให้กับผู้ที่สนใจ การศึกษาพระธรรม มีการจัดคลาสเรียนพระธรรมให้กับเด็กและเยาวชน การเดินทาง การเดินทางไปวัดแสงสรรค์สามารถทำได้สามวิธีเช่น รถยนต์ส่วนตัว สามารถเดินทางมาตามเส้นทางรังสิตนครนายก รถโดยสารประจำทาง มีรถโดยสารประจำทางหลายสายผ่านหน้าวัด รถไฟฟ้า สามารถนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงสถานีรังสิตแล้วต่อรถแท็กซี่หรือรถโดยสารประจำทาง คำอธิษฐานจิต ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยพระพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าตั้งใจทำมาแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติตอนต้นที่เป็นคุณงามความดีทั้งหมด จนถึงปัจจุบันชาตินี้และที่ขณะกำลังทำอยู่นี้ ขอเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้หากมิถึงแต่ประการใด ขอคำว่าไม่รู้ไม่มีไม่สามารถทำได้จงอย่ามีบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงพระนิพพาน และขอให้ข้าพเจ้ามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิต ขอให้นึกถึงความดีได้ขอให้ได้อยู่เบื้องบน อย่าลงสู่เบื้องล่างขึ้นชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่มีนรกภูมิเป็นต้น จงอย่ามีบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด ข้าแต่เทพเทวดาผู้เป็นสักขีพยานในการรักษาทรัพย์ ตั้งแต่อดีตชาติจวบจนปัจจุบัน บุญกุศลใดก็ตามทรัพย์ใดก็ตามที่ข้าพเจ้าพึงสั่งสมมา ให้ข้าพเจ้าได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ในดินแดนสุวรรณภูมิ ได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้พบบวรพระพุทธศาสนา ได้พบพระศรีคเนศ ได้พบพญานาคราช หรือเทวดาองค์ใดที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใช้เวลาที่มีอยู่ในภพชาตินี้ ในการทำนุบำรุงรักษาบ้านเมือง และศาสนา ขอการดูแลบำรุงอุดหนุนตัวเอง ครอบครัววงตระกูลให้มีอิสรภาพ ให้สำเร็จสะดวกสบายทรัพย์ใดมีอยู่จริง ทั้งที่ดินทั้งใต้น้ำทั้งอากาศขอให้หลั่งไหลเข้ามาที่ในชีวิตของข้าพเจ้า สาธุ